ครับ
ครับขอบคุณครับ
มาจากไหนครับ ครับ
ขอบคุณครับ
รู้จักกันแล้วนะฮะ จะบ้า
ผมก็วงลูนาติกนะ เมย์ผมก็วงลูนาติกวงเดียวกับเขานั่นแหละ
ก็จริงๆแล้ววงลูนาติกนะครับมี นี่ครับ และอีกสองคนมันขโมยมือกีตาร์ผมมาเล่นแล้วตั้ง
อย่าอย่าอย่าไปบอกเขา
ตั้งวงใหม่ว่าชื่อวงกระดาษ
นะ
ดอน
ครับ
โดนขโมยมา
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
มึงขึ้นมาด้วย
พูดจาไม่สุภาพครับเซนเซอร์ครับ
โอ้คุณขึ้นมาด้วยครับ เร็วสิครับเดี๋ยวตีเลยดิเร็วเข้า
โอ้ลูนาติกครับขึ้นมาเร็ว
อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวซิ ถึกมากแล้วเรา เอาเพลงเพลงเพลงเราเล่นเพลงอะไรนะ
ไม่รู้เล่นไปก่อน นัดกันไว้แล้วจะถามทำไม
เอาเพลงเพลงนี้เป็น เป็นเพลงสากลนะครับจริงๆแล้วเราไม่ค่อยอยากร้องเพราะว่า ภาษาไม่ปึกเลย
จริงครับอันนี้จริง
เออไม่มีใครสนใจคำพูดหรอกเขาจะอยากฟังเพลง
บางท่อนมั่วบ้างเล็กน้อยก็อย่า ถือสาแล้วกันนะครับอ่ะ Yeah Yeah Hey, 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 hey! One, two, three! เอาชาวล็อกหายไปไหนหมดแล้ว Oh, oh, yeah! Uh, uh, let's go!
너무 부끄러워 쳐다보지 않아.